ชานเกมเมอร์
เฮ้ยจิ๊บบ๊อบ เฮ้ยอ้าวล่วง
ล่วงคู่เลย
ล่วงคือเลยเย้ เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
มันมีอยู่กับพี่ชายรูปปั้นน่ะ
ไหนฮะไหนฮะไหนฮะพี่ชายรูปปั้นคืออะไรไหนฮะไหนฮะมันมีอยู่ไหนโอ้
นี่ไง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เอออ้าวตายซะงั้นอ้าวยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เพราะชายไม่ได้อยู่ตรงที่สูงพันมีอยู่บนรูปปั้นพี่ชายมีก็เลยรอด
โอเค โอเคฮะ อันนี้ให้ทำอะไรฮะ
เออตุย
อ้าว อ๋อให้กระโดดข้ามเลเซอร์โอ้ยสบาย
เอ้า
เฮ้ยอ้าวทำไมตายอ่ะโอ้ เออโอ้ยได้เงินได้เงินได้เงิน
ไงฮะ
ไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะกติกาเกมนี้ฮะสนุกฮะสนุกฮะเฮ้ยมันมียังรอดอยู่เหรอสู้เขาฮะสู้เขาฮะ
ตายไปแล้ว ตายไปแล้วคน
โอเคโอเคตอนนี้เหลือ 2คนละฮะเหลือ2คนละฮะ
เหลือคนเดียวเองอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหลือ3 คน4 คนต่างหากแล้ว
โอเคเอาเหรอฮะ
เขาไปแอบกินอยู่
กระโดดข้ามคืออะไรอ่ะ อ้าว ทำไมตายอ่ะ
เอามีรอดพันมีรอดเฉยเลย
เออมันไม่มีรอดอ่ะ
เขาบอกให้กระโดด
ไม่ทันนะตัวแตก
รอดอยู่คนเดียว
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
จริง
เฮ้ยนี่ทำอะไรอ่ะ
เอาตัวรอด
เอาตัวรอดจากอะไรอ่ะ เอ้าตายเอ้า
เพราะฉัน
โอ้มันจะ
มันจะลุก
หินมันจะยุบลงไปฮะโอเคฮะ
เพราะฉัน
ฮะ เฮ้ยอย่าไม่ทัน
เข้าการไว้
เอ้ตุเย่
เพราะฉัน
เออ
อีกแล้ว มันจะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อ๋อไปที่วงกลมสีแดงให้เร็วที่สุดก่อนจะโดนบีบ
เพราะฉันโดนบีบไว้เลยอ่ะโดน
อ้าว ตายโอ้โห ตายจังได้ ไม่ทำอะไรเลย อันนี้อะไรอีกอ่ะ มาดันนี้เราก็เดินนี่สบาย ยืนกลางๆไว้ฮะนี่รอดฮะ เฮ้ยอันนั้นอะไรอะอะไรอันนั้นคืออะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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  อ้าวแค่นี้อะ
รอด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 
แค่เนี้ย อะไร
มากเลยอ่ะ
นี่มาแล้วฮะเยอะอ้าวมาถูเฮ้ยทำไมเราวิ่งเร็วอย่างเงี้ย
ปุ่มมันเดิม
อันนี้คืออะไรอะไรเก็บสีฟ้าอ่ะ โอ้ดูผู้ชายวิ่งเร็ว <laughs> วิ่งจุดๆเลย ยังติดสถานะของด่านที่แล้วอยู่อ่ะ
เพราะฉัน อ๋อ อยากวิ่งเร็วมากอ่ะ
นี่ได้วิ่งเร็วด้วยเฮ้ยอะไรอ่ะเวลาเล็กอ่ะ
นี่
ล่วง
อาจารย์ยืนตัวนี้
เหงื่อพ่อชายตัวใหญ่แล้ว
เลือกตัวเล็ก
ฮะกระโดดใน3 2 1 0เย้
เฮ้ยชนะ
รอดเลย
นี่
เย่
ประชาชนมียังตัวจิ๋วเหมือนเดิมเลย
เฮ้ยเยอะ ไปที่มุม
สี
สีแรก
เหลือง
อ้าว แตกเลยตัวแตก
โอ้โหมารวมกันนี่คือตัว
เย่ เย่ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ปล้นธนาคารยังไงอ่ะ
คุณธนาคาร
เอออ้าว
ประชาตุย
เอา เอา อุ้ยอุ้ย
ธนาคาร
โอ้ โอ้
ให้คุณธนาคารให้เร็วที่
เอาเหรอฮะ
มีตุ้ย
โอ้ รวยเลยรวยเลย โอ้รวยเลย
รอด้วย
เย้อันนี้คือผ่านแล้วใช่ไหมฮะ
รอด้วยดิไม่ผ่าน
ไหนพันมีอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยพอใช่เห็นมันมีคนกำลังวิ่งไปไหม
เอา เอา เออเอา แล้วพระชาจะกระโดดกลับทำไมเนี่ย
มาหาแล้วอ้าว้
เย เย้ อะไรอะไรอันนี้คืออะไร
อ้าว
เอ้ยอะไร เอ้า
อะไรอ่ะ
เอ้าอะไรไม่รู้งง ชนะเฉย ขึ้นไปข้างบนมันบอกขึ้นไปอุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
อ๋ออันนี้ ให้ขึ้นไปข้างบนให้เร็วที่สุดหรือเปล่า
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยหินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหินเฮ้ย
ขึ้นไปข้างบนแล้วนะว้าย
เฮ้ยเฮ้ยดังอู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหินหินเฮ้ย เย
กระโดดกระโดด้ ไปไปไป
เออ
เฮ้ยมันมี
อืม เออ
วิธี
เออตัวแตก เออ
เอาตัวแตก
เออ เฮ้ย เอาเงินไปทำอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยขึ้นไปข้างบน
อ๋อ ขึ้นไปข้างบน ไปไปไปเฮ้ย สไลเดอร์ สไลเดอร์ เออ ไม่เป็นงั้นนะ
เข้าปากหนูไปเลยหยำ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 ว้า
เออเยอะอยู่เยี่ยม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 เยอะ เออ อ้าว ตู้เย่
อ้าวผู้ชายเราไม่กลายเป็นอุจิเหรอ
เออ นั่นดิทำไมกลายตู้
ผู้ชายพันมีกฎพันมีกฎมีกฎ
เงี้ย อุ้ย อะไรอ่ะ อันนี้คือ
เปียงเปียงเปียง
ฝ่าป่าเปียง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  เปียงเปียงเปียง เยอะอันนี้คืออะไร
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อะไรหาปุ่ม
ทำไมมันเป็นสีเขียวอ่ะ
หาปุ่มเหรอ
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ล่ะมันมีอยู่หลังคนนี้ก็แล้วกันตาถึงดวงตา
มันเป็นสีเขียวอ่ะ
ตึงตะตึงตึงตะตึงตะตึงตึงตะ
เฮ้ยหัวโต
เฮ้ยหัวโตหัวโต
เงี้ยหัวโต ด่านอย่างยาก
กด
เออ เอออะไรอีกอ่ะ อุ้ยอะไรปีนอีกแล้วเหรอ
ไอ้ แล้ว
เฮ้ยปีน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 
มันปีนไม่ได้มันมืดตื้อ
เอาเหรอ
มันปีนไม่ได้เลยเพื่อนมาบัง
โอ้สึนามิโอ้ รอดนะ
ไม่รอดหรอก
เย้
เพราะฉะนั้นมีเห็นแมงจีนูนกำลังวิ่งไปวิ่งมาอยู่นะ
อ่า เย้ได้ตังค์ ฮะเฮ้ย
อะไรอ่ะอันนี้อีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะงง
มันจะหายอยู่ตรงกลางไว้อยู่ตรงนี้ไว้
อ้าว อ๋ออยู่ตรงกลางไว้เหรออยู่ไหน อยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่
โอ้ยรอดฮะรอดฮะรอดฮะ
ถ้าใครอยู่กับเบคอนจะซวยสุดๆ
เฮ้ยไม่อยู่กับผัดหมี่ดีกว่าเย้
นั่นไง
เบคอนล่วงไปแล้ว อุ้ย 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 อุ้ยจะรอดไหมเนี่ย
รอดไหม
อุ้ย รอดไหมอ่ะ รอดไหม
ไหม
อุ้ยอุ้ยมันเหลือ3แผ่นแล้วอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออชนะ <laughs> เออแพ้อยู่ดี
ไหว
ก็ตายหมดไง โอ้ เอาเงินไปซื้ออะไรอ่ะ
เอาเงินไปซื้อของไปมีเป็นนางฟ้าทุนหัวของฉัน
เออ เฮ้ยอะไรอีกอ่ะ
ไม่ล่ะ
เย้ตายคู่เลยเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
แต่ตัวเองก็เดินเหมือนเดิม
คืออะไรอ่ะ โอ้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 มันหมุนได้อ่ะโอ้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 เออ ตาย
เฮ้ยรอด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 
เย้
ยังรอด
สุดยอดอ่ะโอ้
ยังรอด
อุ้ยอุ้ยโอ้โหสองคนน่ะโอ้โหท้าชิงท้าชิง
รู้สึกว่าจะไม่รอดแล้ว
ฝีมืออ่ะ อุ้ยไม่ตาย
ฝีมือเป็นยังไง
เนี่ยเอาเรียบร้อยเอ้ยยังได้อยู่เหรอเอ้ยไอ้จะ เอ้ยเอ้ยจะเฮ้ยมันหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆด้วยเอ้ยเรียบร้อย เอ้ยเอ้ยรอดโอ้โหเก่งอ่ะ เอ้ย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 
อุ้ยมีเทคนิคเลยมีเทคนิคอ่ะ
โอ้โหเก่งอ่ะ
บอกแล้วว่ามี
เย้เอ้ยนี่คืออะไรนี่คืออะไร เฮ้ยอะไร เอาทับตายหมดเลย
อ้าว ตายไปเลย
โอ้อันนี้คืออะไรอ่ะ
แทมโพลีน
โอ้ยลอยขึ้นข้างบนน่ะ โอ้
มีเสียงดึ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 งเต็มเลย
โอ้ยปอยปอยปอย โดดเพื่อ
เพื่ออะไรไม่มีอะไรพิเศษเลย
ไม่มีอะไรเลยก็แค่โดดเฉยๆ
โดดเฉยๆไม่เห็นมีอะไรเลย
จะสูงขนาดนี้
แหม
โอ้ยมีเงินเพียบเลยอ่ะ
โอ้ยมี ถึงแล้วโอ้ยหัวโต
หัวเจอ หัวเจอ
ทำไมพ่อฉัน
เยอะมาลาคุณผู้ชมนะลาคุณผู้ชม
ไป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 
บาย
ชานเกมเมอร์